สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven two Channel นั่นเองนะผมและวันนี้นะฮะ Seven two Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่องจจสจูจุสึนั่นเองนะผมกับการวิเคราะห์และสรุปมังงะในตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนเนี่ยเป็นการเปิดฉากการต่อสู้นะฮะของยูจิกับเมกุมิซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็สามารถผ่านมาได้ซึ่งนั่นก็คือโตเกียวโคนี่เขตหนึ่งและต่อมานั่นคือการต่อสู้เขตเซนไดซึ่งในตอนนี้โคสึก็สามารถฟันฝ่ามาได้และนะตอนนี้เราก็น่าจะพอเห็นความสามารถของโคสึกันพอตัวแล้วว่าตัวเขาในตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่า จี เอ็ม เรียกพ่อตัวบัคเรียกแม่กันเลยทีเดียวสมแล้วกับฉายานามว่าโกโจ number two โอเคตามมาที่มังงะในตอนนี้มังงะในตอนนี้นะฮะมีชื่อตอนว่าโตเกียวโคนี่เขตสอง part หนึ่งได้เปิดฉากมาที่ใบสมัครการเขียนเป็นนักเขียนมังงะที่สำนักพิมพ์ชูอิชะและผู้กรอกใบสมัครในครั้งนี้ไม่ใช่คนญี่ปุ่นเขาคนนี้มีสัญชาติต่างชาตินะว่าชาลีเบอร์นาร์ดและก็ได้มีคนพูดมาว่าเฮ้ยไอเด็กเนี่ยนะโคตรน่าตกใจเอาจริงก็ไอเด็กนั่นแม่งสมัครเป็นนักเขียนมังงะปกติแล้วนะ่ะมีที่ไหนแล้ววะและภาพของมังงะก็ตัดมาที่ภาพปกซึ่งในตอนนี้ภาพปกนั้นมีทาโกะกับริวกำลังยืนอยู่บอกตรงๆนะว่าทากาโกะตอนแก้ผ้าเนี่ยผมก็รอโดจินแล้วพอเห็นภาพนี้ปุ๊บกูก็เลยกดหาโดจินอีกเช่นเคยซึ่งก็ยังไม่มาและมังงะก็ตัดมาที่โคนี่เขตเซนไดก่อนที่ทาโกะจะจากไปตัวทาโกะเนี่ยก็ได้พูดกับยูตะไปว่าอาโคสึนายนะมาถึงขีดจำกัดของตัวเองแล้วซึ่งตัวฉันเองนะเคยเห็นมาก่อนแล้วผู้ที่สามารถก้าวข้ามกำแพงของขีดจำกัดเหนือความแข็งแกร่งของนักไสยเวทและนักสาปแช่งบุคคลนั้นนะจะสนใจแค่ตัวเองไม่สนใจผู้อื่นและขณะที่เธอเนี่ยกำลังพูดอยู่ตัวเธอนะตอนนี้เนี่ยก็นึกถึงชายคนหนึ่งซึ่งชายคนนั้นก็คือราชาแห่งคำสาปสุคุนะกับคำพูดทาโกะที่ได้พูดต่อไปว่าซึ่งสิ่งนั้นก็เหมือนกับภัยพิบัติและแล้วเมื่อเวลาผ่านไปริวนะตอนนี้ก็ได้ฟื้นจากการต่อสู้แกนี่แม่งอ่อนหัดชะมัดอโคสึและคำพูดฉันตะกี้น่ะไม่ใช่คำชมหรอกนะอโคสึในตอนนี้ที่กำลังรอริวตื่นเนี่ยเขาก็ได้พูดกลับมาว่าก่อนที่ทาโกะจะไปหล่อนก็พูดเช่นเดียวกันกับนายแต่มันจะมีประโยชน์ขนาดนั้นเลยงั้นหรอถ้าเกิดเราจะสู้เพื่อเอาชีวิตกันนะตัวของริวเนี่ยก็เลยพูดกลับไปว่านี่ทากาโกะน่ะมันยังไม่ตายอีกงั้นหรอ แก่นในบาฉันคงอ่อนแอลงหลังจากกลางอาณาเขตแต่ว่านะหล่อนก็เหมือนกับมีอะไรบางอย่างกับนายนี่นะนี่มันคู่รักตีกันหรือไงวะเนี่ยอโคสึเนี่ยก็เลยพูดกลับไปว่าก็คงจะประมาณนั้นตัวเธอนะคงเก็บอะไรบางอย่างไว้ท่ามกลางคำพูดของยูตานะตอนนี้ริวเนี่ยก็เลยพูดกลับไปว่าก่อนอื่นเลยแกน่ะเลิกทำท่าเจ็บขณะที่ตัวเองกำลังพูดอยู่ทีเถอะแต่โคสึในตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ฟังเขาได้พูดด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยต่อไปว่ามันคงไม่มีอะไรที่ผมนะพูดให้เธอฟังได้หรอกเพราะว่าตอนผมพูดไปนะมันก็คงจบลงตรงที่การต่อสู้อยู่ดีคงเป็นเพราะว่าถ้าเกิดเทียบชีวิตผมกับเธอแล้วแล้วก็ผมน่ะคงโชคดีตัวของริวในตอนนี้ที่ได้ฟังเนี่ยก็เลยงงนี่แม่งพูดอะไรอยู่วะเนี่ยไม่เข้าใจสักอย่างขอแทรกนิดนึงก็แล้วกันนะฮะว่าในตอนนี้ริวเนี่ยเขาไม่ทราบว่าตัวของทาโกะเนี่ยเป็นนักฆ่าในสังกัดตระกูลย่อยของฟูจิวาระซึ่งไอ้ฟูจิวาระนี่แหละก็เป็นบรรพบุรุษของโคสึยูตะดังนั้นแล้วริวนะตอนนี้ที่ได้ฟังแค่นี้เนี่ยก็เลยงงมันพูดอีหยังวะแต่แล้วเสียงของโคสึเนี่ยก็ได้พูดมาว่ายังไงก็เถอะนายนะให้คะแนนฉันมาซะและแล้วโคกาเนะก็ได้โผล่มา
ดีจ้ากฎข้อสิบ player สามารถถ่ายโอนคะแนนซึ่งกันและกันได้จาก player สู่ player
ริวในตอนนี้ที่ได้ฟังเนี่ยก็เลยพูดกลับมาว่าอ๋อเป็นงี้นี่เองงั้นถ้าเกิดไม่มีกฎข้อนี้แกคงฆ่าฉันแล้วงั้นสินะอโคสึเนี่ยก็เลยพูดกลับไปว่า ก็อาจจะนะ แต่ถ้าเกิดอยากขอบคุณแล้วก็ไว้ไปขอบคุณพวกพ้องของผมแทนกันแล้วกันนะ และแล้วสถานการณ์ในปัจจุบันริวกับทาโกะในตอนนี้นั้นถ่ายโอนคะแนนให้กับยูตะ ยูตะนะตอนนี้มีคะแนนทั้งสิ้นอยู่ที่ สองร้อย คะแนน ซึ่งยูตะได้คะแนน ยี่สิบ คะแนนมาจากการสังหารดูลักดาวาร่าและพี่ปีเตอร์หรือว่าคุรุรุชิ แต่แล้วนะสถานที่เขตเซนไดก็ได้มีหญิงคนหนึ่งกำลังเดินอยู่ เธอคนนั้นเลยคือแฟนคลับของอาจารย์โกโจ เหมือนตัวเธอในตอนนี้เนี่ยกำลังสิ้นหวังกับอะไรสักอย่าง และคล้ายว่าเธอนะตอนนี้กำลังเสียใจกับการเสียไปของเมคามารุ และก็ตามมาที่โตเกียวโคนี่เขตสองณสำนักพิมพ์ชุยชะ เสียงของบกเนี่ยก็ได้พูดมาว่าคิดว่าอะไรที่สามารถสร้างนักเขียนมังงะออกมาได้ ถึงยังไงซะใบอนุญาตนะก็คงไม่น่าจำเป็นหรอกนะ มีประสบการณ์ในการวาด storyboard ลำดับการจัดฉาก แล้วก็ shelf ของการวางหนังสือ โต๊ะเก่าๆนั่นในการเขียนการ์ตูน ใช่แล้วนะ ตอนนี้ชาลีเบอร์นาร์ดนั้นกำลังยื่นมังงะที่เขาได้มีการเขียนไว้ ให้กับบกสำนักพิมพ์ชุยชะ บกเนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่า นายนี่แม่ง คนต่างชาติแต่ญี่ปุ่นค่อนข้างแน่นนี่หว่า แต่ฉันว่าแกน่ะนั่งบนเก้าอี้เถอะ จะนั่งบนโต๊ะเพื่อ และเสียงของเบอร์นาร์ดเนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่า จะว่าไปแล้วคุณนี่ก็ญี่ปุ่นดีนะเนี่ย ตัวของบกเนี่ยก็เลยพูดกลับไปว่าหืม แกพูดบ้าอะไรของแกวะ ก็ฉันคนญี่ปุ่นนี่หว่า และชาลีเบอร์นาร์ดเนี่ยก็เลยตอบกลับมาว่า เยี่ยมไปเลยครับ เพราะว่าผมน่ะเกิดและโตที่ญี่ปุ่น แต่ความจริงแล้วพ่อแม่ของผมนั้นคือ ชาวฝรั่งเศสนะ และในตอนนี้คุณก็คงรู้ว่าผมนั้นรู้สึกยังไง เสียงของบกเนี่ยก็เลยพูดกลับมาว่า เออขอโทษทีนะ แต่แล้วชาลีเบอร์นาร์ดเนี่ยก็เลยพูดต่อ ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ต้องกังวล พูดได้เลยเต็มที่ เพราะว่ายังไงซะเราสองคนนะคงจะรู้จักกันอีกยาวนานนั่นแหละ ตัวของบกนะตอนนี้เนี่ยก็เลยเหงื่อตก ไอ้หมอนี่เป็นเด็กที่แปลกชะมัด และชาลีเบอร์นาร์ดเนี่ยก็เลยพูดต่อว่า เพราะว่าคุณนะได้อ่านมังงะของผมแล้ว และนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของเราสองคนนะครับ ตัวของบกในตอนนี้ที่เราอ่านเนี่ยก็ได้คิดว่า เอออืมการ์ตูน งั้นพูดตามตรงเลยก็แล้วกันนะ ในฐานะบกฉันน่ะอ่านโดจินมาเยอะ เอาตรงๆ การเล่าเรื่องของนายนี่มันก็ภาพคลาสสิก เนื้อเรื่องก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น แต่เอาจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่แลธรรมดาสำหรับเด็กน้อยอ่านนั่นแหละ ภาพเนื้อเรื่องลายเส้นเก่าๆปลำปลาย้อนอดีตแล้วก็เก่งขึ้น ตัวของชาลีเบอร์นาร์ดเนี่ยก็เลยพูดกลับไปว่า ธรรมดางั้นเหรอ และบกเนี่ยก็เลยพูดต่อว่า จากเนื้อเรื่องเลยคือพระเอกถูกแกล้งจากนายพลและนายพลก็เลยบอกว่าให้จับเสือจากหน้าจอมาซะ นี่คำตอบของมังงะเรื่องนี้เนี่ยก็มาจากอีคิวซังลินี่หว่า เพียงแค่ว่าเสือของนายเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วก็มีหน้าอก เนื้อเรื่องชวนเข้าใจยากและบริบทก็มากเกินไป ขอย้ำนะว่าที่นี่เนี่ยคือโชเนนจัมป์พระเอกเนี่ยควรมีคู่ปรับอดีตเนี่ยต้องมีไว้ย้อนจะได้เก่งขึ้น ส่วนการ์ตูนของนายนี่มันแบบเรื่องตลกหรือสยองขวัญวะเนี่ย เนื้อเรื่องของการ์ตูนน่ะไม่แข็งพอ และก็อย่างภาพนี้ขาดศิลปะไปมาก ทำไมนิ้วที่ตัวเอกชี้น่ะถึงได้งออย่างนี้กันล่ะ เมื่อสิ้นเสียงของบกในตอนนี้ชาลีเบอร์นาร์ดเนี่ยก็เลยหักนิ้วของบกนะฮะจนงอเหมือนกับในการ์ตูน ตัวของบกในตอนนี้เนี่ยถึงกับโวยวายไอ้ซาดกับเสียงของชาลีเบอร์นาร์ดที่ได้พูดไปว่า เอ้าและทีนี้นิ้วคุณน่ะก็เหมือนกันแล้วไม่ใช่เหรอกับตัวเอกในมังงะผมน่ะไอ้บกนี่มึงเอ๋อแดกหรือเปล่าถ้าเกิดอยากได้ความสมจริงแล้วก็มันก็ต้องเป็นภาคคนแสดงสิวะแต่ว่านี่เนี่ยมันคือการ์ตูนและก็ได้มีคำพูดเขียนไว้ว่า ผู้เล่นเกมคัดออกชาลีเบอร์นาร์ดและชาลีเบอร์นาร์ดเนี่ยก็ไวๆต่อว่านี่มันสำนักพิมพ์จริงปะวะทำไมคนอย่างแกแม่งไม่เข้าใจคำว่าศิลปะเลยแล้วจากนั้นชาลีเบอร์นาร์ดเนี่ยก็เดินจากมาโถเว้ยเสียเวลาชิบหายแต่ในใจเขานะตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดว่านักเขียนมังงะอย่างนั้นเหรอมันคืออะไรกันแน่และแล้วภาพของมังงะก็ตามมาที่วันที่สิบสองพฤศจิกายนเวลาเที่ยงสิบเอ็ดนาทีเสียงของชาลีเบอร์นาร์ดเนี่ยก็ได้พูดชายคนหนึ่งมาว่า แล้วแกล่ะรู้หรือเปล่าว่านักเขียนมังงะน่ะมันคืออะไรกันแน่และชายคนนั้นก็ไม่ใช่ใครนะฮะเขาคนนั้นเลยคือฮาคาริรุ่นพี่ปีสามสุดแกร่งเสียงของฮาคาริเนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่าไม่ซึ่งเหมือนในตอนนี้นั้นทั้งชาลีเบอร์นาร์ดกับฮาคาริเนี่ยกำลังนั่งชิงช้าสวรรค์อยู่นะฮะทั้งคู่อยู่ในกระเช้าเดียวกันชาลีเบอร์นาร์ดเนี่ยก็ได้พูดต่อว่าฉันดีใจนะที่ไฟฟ้าของชิงช้าสวรรค์นะยังใช้งานได้ตัวของฮาคาริเนี่ยก็เลยพูดกลับไปว่าเออแต่ว่าฉันน่ะไม่รู้สึกว่าโชคดีเลยเลยที่ต้องมานั่งชิงช้าสวรรค์กับผู้ชายอะนะตัวของชาลีเนี่ยก็เลยพูดกลับไปว่านายก็สามารถปฏิเสธได้นี่นะแต่ฮาคาริเนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่าตัวฉันน่ะต้องรู้ scope ของสถานที่นี้ก่อนเพื่อในกรณีที่ฉันน่ะพาเด็กเบอร์ตองมาเที่ยวอะนะชาลีเบอร์นาร์ดที่ได้ฟังเนี่ยก็เลยพูดกลับไปฉันละเชื่อแกจริงๆขนาดโตเกียวเป็นอย่างนี้แล้วแกยังคิดว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกงั้นเหรอเราสองคนนี่มันโคตรจะตรงข้ามกันเลยเพราะว่าในตอนนี้ฉันน่ะกำลังนั่งดูจุดจบของโลกใบนี้แต่ว่าในตอนนี้กลับมาดูสถานการณ์เผื่อมาเดทกับเด็กเบอร์ตองเนี่ยนะจะเอาอะไรมาเหมือนเดิมวิญญาณคำสาปนะตอนนี้นะเต็มโตเกียวและอย่างเลยคือร้านขายมังงะในตอนนี้ก็ไม่มีนักเขียนในตอนนี้นะต่างยอมแพ้หมดแล้วแต่ว่าฉันนะยังเป็นคนเดียวที่รักและเคารพให้กับนักเขียนมังงะและงานของเขายังไงซะตัวฉันในตอนนี้นะขอถามถึงความเสี่ยนโปรดให้เหตุผลในการต่อสู้กับฉันไอเกมคัดออกบ้าบอคอแตกนี่เหตุผลในการต่อสู้มันนะมีแต่เรื่องแย่ๆแต่กับการมังงะนะมอบเหตุผลดีๆให้กับคนอ่านเพราะฉะนั้นช่วยทำให้ฉันน่ะเกลียดนายทีเกลียดจนฉันน่ะอยากฆ่านายและเสียงฮาคาริเนี่ยก็ได้พูดกลับไปว่า แกคือนักเขียนมังงะงั้นเหรอตัวของชาลีเบอร์นาร์ดเนี่ยก็ได้พูดตอบกลับไปด้วยภาษาฝรั่งเศสออเวซึ่งคำตอบนั้นหมายถึงว่าใช่แล้วฉันคือนักเขียนมังงะฮาคาริเนี่ยก็เลยพูดตอบกลับไปว่าถึงแม้ว่าแกน่ะจะคุกเข่าอ้อนวอนฉันขอร้องให้ตายยังไงฉันก็ไม่อ่านมังงะของแกเด็ดขาดเพราะว่าเดี๋ยวความโศกเศร้าและความหดหู่ของแกนะมันจะพามาติดฉันได้เพราะฉะนั้นแกเลิกแหกปากและก็สู้กับฉันอย่างสุดตัวสักที ไอโอตะคุ ลูกกะหรี่เมื่อสิ้นคำพูดว่าลูกกะหรี่นะตอนนี้ชาลีเบอร์นาร์ดที่ได้ฟังเนี่ยถึงกับน้ำตาไหลทำไมแกถึงได้พูดจาขยะอย่างนี้และแล้วมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดก็ได้จบลงไปนะตอนนี้ก็ได้จบลงไปเนี่ยผมกับ part ของเซนไดและโคนี่เขตหนึ่งนั่นก็คือยูจิเมงูมิและยูตะนั่นเองนะตอนนี้จะเป็นการเปิดศักราชใหม่นะของสองตัวละครที่เรียกว่าฮอตฮิตแน่นอนแต่ว่านะคงไม่ได้ฮิตเท่ากับน้องเมยูจิหรือว่ายูตะหรอกเพราะว่าเขาเนี่ยคือฮาคาริส่วนตัวคิดว่าฮาคาริเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดถามผมว่าแพนด้าน่าสนใจไหมแพนด้าเนี่ยไม่น่าสนใจขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าแพนด้าเนี่ยก็ยังคงมีลูกเล่นอยู่นั่นก็คือบุคลิกอีกบุคลิกหนึ่งนะที่จะมีแพนด้ากอริลลาแต่เนี้ยเรายังไม่ทราบไงว่าอีกบุคลิกหนึ่งอ่ะบุคลิกที่สามเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ส่วนตัวคิดว่าถ้าเกิดเป็นผลงานชิ้นเอกของอาจารย์ใหญ่ยากาก่อนจากไปแล้วเนี่ยยังไงซะแพนด้าในโหมดนี้เนี่ยก็ต้องโหดเอาเรื่องเลยวะแล้วว่าแต่ว่าในตอนนี้นั้นแพนด้าไปไหนทำไมรุ่นพี่ฮาคาริถึงได้อยู่กับนักเขียนมังงะชาวฝรั่งเศสคนนี้ไอชาลีเบอร์นาร์ดคนนี้กันละเนี่ยในตอนนี้เนื้อเรื่องชักจะโอลเวงไปกันใหญ่มังงะในอาทิตย์หน้าไม่ได้งดแต่อย่างใดนะฮะและมารับชมพร้อมกันคลิปนี้ขอลาไปก่อนใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ